สวัสดีครับผมโอมครับ
ฝ้ายค่ะ
วันก่อนนะครับผมก็ไปประเทศจีนมานะครับ ก็ได้ลิ้มรสความแบบผจญภัยสุดๆเลยนะครับ ทั้งเหนื่อยทั้งลำบากทั้งสนุกทั้งมันนะครับผม
ค่ะ
ก็เลยจะเอาประสบการณ์นะครับมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วนะผมเคยแชร์คลิป10 สิ่งที่ควรรู้ก่อนไปจีนนะครับ แต่หัวข้อในคราวนี้นะครับก็คือ 5 สิ่งที่ควรเตรียมก่อนไปจีนนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่ต้องเตรียมไปข้อแรกนะครับ ก็คือแอปแปลภาษานะครับผม ซึ่งคือแอปแปลภาษาเนี่ยคือมันก็ตรงตัวนะว่ามันแปลภาษา คือมันอาจจะแปลไม่ได้แม่นหรอก แต่ผมรู้สึกว่าอย่างเวลาเราไปกินอะไรอย่างเงี้ย คือหมูเนื้อไก่แกะมันแปลได้นะ เพราะว่ามันเป็นคำแบบไม่ได้เป็นประโยคนะง่ายๆ เนื้อเวลาเราจะไปห้องน้ำอย่างเงี้ย แค่เราพิมพ์ไปว่าห้องน้ำมันก็ขึ้นภาษาจีนแล้วว่าห้องน้ำซึ่งพอให้คนจีนดูเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าแบบไปทางไหนเขาก็ชี้ให้คือเขาก็จะเข้าใจเราเหมือนกันนะ
อืม อืม
แล้วมันก็เป็นแอปฟรีด้วยนะครับผมจึงคิดว่ามันเป็นอะไรที่เพื่อนๆควรจะโหลดไปนะ มันสำคัญจริงๆนะครับผม
มันก็คือ Google Translate
ใช่
อืม
และข้อ2นะครับ ซิมต่างประเทศนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆเลยนะฮะคือเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยก่อนจะไปประเทศไหนเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับว่าบูธอยู่ที่สนามบินใช่ไหมอย่างดอนเมืองมันก็จะมีแบบ 2D Tag AIS เลยคือทุกค่ายแหละมารวมกันบางคนเนี่ย อย่างคลิปเก่าก่อนเนี่ยผมลงไปก็บอกก็เปิด VPN ดิอะไรเงี้ยซึ่งผมมองตรงแล้ว VPN เปิดได้ แต่คือมันก็คือเปิดเฉพาะตอนอยู่ในโรงแรมอะ
คือ VPN อะเปิดได้แต่มันหลุดบ่อยอะเอาจริ่งๆเนี่ยที่ทำมาหลายรอบมากมันไม่เสถียร
ใช ใช่แล้วเอาจริงๆนะครับที่ผมบอกให้เอาซื้อซิมต่างประเทศมาเนี่ยก็คือไว้ใช้ Google Map นะ
อืม
แล้ว อีกอย่างหนึ่งเนี่ยโอเคบางคนอาจจะบอกเฮ้ยเรามาเที่ยวเราต้องตัดขาดจากเมืองที่เราอยู่ดีเรามาเที่ยวนะอะไรเงี้ยแต่คือบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปเที่ยวไกลๆอย่างผมเนี่ยมาเที่ยวจีนเนี่ยผมมาเที่ยว9วัน10วันเนี่ย ก็ต้องมองว่าเฮ้ยมันอาจจะมีเรื่องอะไรที่บ้านหรือเปล่าอย่างเช่น พวกแบบครอบครัวเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยเรารับข่าวสารมาบ้างมันก็ดีคือไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยติดต่อไม่ได้มันก็อันตรายแล้วเอาจริงๆซิมต่างประเทศมันก็ไม่เท่าไหร่เนาะมันประมาณ300กว่าบาทแล้วอยู่ได้แบบ7วัน8วันเนี่ยเฮ้ยถือว่ามันก็ไม่แพงนะ
อืม อืม
โอเคไปกัน 2-3 คนแต่ก็คือไปซิมเดียวก็ยังดีอ่ะ
ใช
ให้มันเห่มือนติดต่อได้แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยคือการใช้ Google Map นะครับผม
อืม
สมมุติเราจะไปห้างไหนหรือว่าจะเดินไปถนนไหนเนี่ยเราพิมพ์ภาษาอังกฤษได้ด้วยนะแล้วพวกห้างใหญ่ๆเนี่ย search อังกฤษมันก็เจอ
ไม่ต้องห้างอะเราว่าหลักๆที่สำคัญคือโรงแรมคือเหมือนเราขึ้นแท็กซี่อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกมันจะพาเราไปทางไหนแต่เราอะจะเปิดเช็คตลอดว่าแท็กซี่มันพาไปตามที่
ใช่ใช่
Google Map บอกหรือเปล่าคือไม่ได้พาอ้อมหรือไม่ได้พาแบบ
ใช่ใช่
เราไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างรอบแรกที่ไปเราไม่ได้เอาซิมอะไรกันไปเลยอะไม่ได้ซื้อซิมจากไทยไปเลยแล้วก็ไม่ได้ซื้อที่ซิมที่นู่นด้วยคือพอหลงหาโรงแรมไม่เจอนี่แม่งมืดแปดด้านอะ
อืม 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 ใช่
เออมันไม่รู้เลยว่าตรงนั้นคืออะไรแล้วมันอ่านว่าอะไรหน้าตาโรงแรมแบบ คือเป็นยังไงเพราะว่าในภาพที่เราจองจากในเว็บแบบพวก Booking พวกนู่นนี่นั่นอะคือบางทีเราไปถึงกลางคืนอะมันก็ไม่เหมือนรูปที่เราเห็นหรือบางทีก็รูปไม่อัปเดตอย่างเงี้ยเออแต่เวลาเราไปอยู่ที่จีนอะทุกอย่างพวกเนี้ยที่เราพูดมามันจะโดนบล็อก
อืม อืม อืม
Google ต่างๆโดนบล็อกไงแต่ว่าถ้าซื้อซิมจากไทยไปอะเป็นแบบซิมเอเชียที่เอาไปใช้ที่จีนอะมันจะระบุเลยนะว่าประเทศไหนที่ซิมนั้นจะไปใช้ได้ที่ประเทศไหน
อืม ใช่
คือมันก็เหมือนจะเปิดไว้ให้เราแล้วอะเออว่าเราจะใช้พวกแอปต่างๆเหล่านี้ได้
ใช่ใช่
โดยที่จะไม่โดนบล็อก
อืม ใช่ไม่ยากนะครับคือเวลาไปถึงบูธเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนเนี่ยเขาจะถามอยู่แล้วว่าไปประเทศไหนเขาก็จะเลือกมาให้เราเองไม่ยากครับซื้อดีกว่านะ
อืม
และข้อ3นะครับผมเวลาครับผม ก็คือที่ผมบอกให้เตรียมเนี่ยคือเรื่องเวลาเนี่ยเวลาเราจะไปไหนนะครับเราต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับคืออย่างจะไปเที่ยว อุทยานพิพิธภัณฑ์หรือว่าอะไรเงี้ยครับคือ เราควรจะตื่นเช้านะเวลาเดินทางของจีนเนี่ยเวลาไปอุทยานหรือไปสถานที่ธรรมชาติเนี่ยแต่ละที่เนี่ยมันไกลมาก คืออย่างผมเนี่ย จะตื่นสายกันประมาณแบบตื่น9 โมง 10 โมงกว่าจะถึงที่นั่นจริงๆเนี่ยผมก็เข้าใจว่า2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ถึงมั้งไม่ใช่นะครับโหถึงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองอย่างเงี้ยแล้วอุทยานปิด5 โมงรถรอบสุดท้ายหมด5 โมงเงี้ยคือกลายเป็นว่าเราเที่ยวแล้วเราแบบเที่ยวไม่เต็มอิ่มอ่ะ
รีบ อืม
คือการว่าเราแม่งเดินทางนานกว่าเที่ยวในตัวอุทยานที่เราจะไปอีกอ่ะ
ใช
มันเล่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยการเตรียมเวลาล่วงหน้าการเผื่อเวลาล่วงหน้าเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะครับผมถ้ารู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นตี 5 6 โมงเนี่ยเราอาจจะนอนเร็วหน่อยสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ควรนอนได้แล้วมันจะได้มีแรงตื่นขึ้นมาตอนเช้า
อืม คือจริงๆ ถ้าจะไปเที่ยวอุทยานอ่ะมันจะไม่ค่อยมีรถที่จากสถานีพุ่งไปถึงจุดอุทยานเลยส่วนให่ญ่อ่ะอุทยานเขาจะไม่ให้รถส่วนตัวขึ้นไปหรือว่ารถโดยสาร
ใช ใช่ ใช่ใช่ใช่
ประจำทางอ่ะเขาจะให้จอดนะจุดจุดหนึ่งแล้วเราก็ต้องไปซื้อตั๋วเพื่อนั่งรถจากอุทยานเนี่ยเข้าไปอีกซึ่งแต่ละที่มันก็บางที่อาจจะแบบครึ่งชั่วโมงบางที่อาจจะ15-20
อืม
นาทีแต่ว่าต้องเผื่อเวลาด้วยเพราะว่ารถอุทยานเราก็ต้องรอเต็ม
อืม
เพื่อที่จะขึ้นไปแล้วยิ่งที่ที่แบบ คนเยอะๆหรือว่าเราไปแบบเป็นช่วง peak time เงี้ยต้องเผื่อเวลาดีๆเพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องรอรถแบบรอรถนานอ่ะ
อืม อืม
เออเพราะว่าคนเยอะอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนน้อยก็ต้องระวังอีกเพราะว่าเขาอาจจะต้องรอแบบรถเต็มประมาณหนึ่งแล้วค่อยลง
คือนอกจากจะรอรถแล้วเนี่ยต้องรอคนด้วยนะ
ใช
มีการแซงคิวมีการแบบอู้แบบเยอะต้องเตรียมจริงๆนะครับผม
่ อืม
และข้อ4นะครับผม อันนี้อาจจะไม่ต้องเตรียมไปจากเมืองไทยนะครับแต่ก็คือเตรียมไปตอนไปพักนะครับผมอันนี้เป็นความคิดของผมเองนะผมคิดว่าเวลาเราไปพักที่ไหนทุกโรงแรมนะครับจะมีโบชัวร์นะฮะ คือและโบชัวร์เนี่ย มันจะมีแผนที่ให้นะครับ ซึ่งแผนที่เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจำเป็นและสำคัญมากๆเลยนะในการจะเที่ยวเมืองนั้นๆเนี่ย
อืม
อย่างตอนที่ผมไปเฉิงตูนะครับ ผมก็เอาคล้ายๆกับ โบชัวแผนที่เขามานะ ซึ่งโบชัวแผนที่เขานี่ละเอียดมากเลยนะ
ใช
คือทำดี่มากๆเลย แล้วเวลาจะอธิบาย คือเจ้าของโรงแรมอธิบาย หรือว่าคนข้างนอกอธิบายเนี่ยเรากางแผนที่เขาดูเนี่ยเขาก็ชี้ได้เลยจิ้ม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 แล้วแบบ คือตรงไหนที่มันติดกับพวกรถไฟใต้ดินอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจว่าอ๋อมันอยู่ตรงนี้เดินไปอีกตรงนี้คือมันแบบมันสะดวกสบายมากแล้วมันเป็นของฟรีด้วยที่โรงแรมเขาแจกอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งแบบตอนที่ผมเอามาเนี่ยผมใช้จนถึงวันสุดท้ายเลยนะใช้จนมันเย็นใช้จนมันฉีกซึ่งมันสำคัญมากเลยนะครับผมคือเพื่อนๆบางคนเนี่ยจะมองว่าแบบเฮ้ยมี
อืม อืม
Google Map แล้วเอาก็พี่เพิ่งบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามี Google Map เฮ้ยแต่มันคือมันมีเตรียมไว้หลายๆอย่างมันก็ดีกว่า
ประโยชน์ของโบชัวอีกอย่างหนึ่งอะ
อืม
คือ Google Map อาจจะช่วยไม่ได้นะเคสนี้คือเหมือนสมมุติเราไปซื้อตั๋ว
ใช่ ใช่
MRT ตั๋วรถไฟใต้ดินเนี้ย
อืม
แล้วเราจะไปบอกคนพนักงานว่าแบบเออเราจะไปสถานีเราก็คือยื่น map แล้วก็ชี้ไป
อืม
เออคือใน map มันจะมีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนอยู่คู่กั่นอืมซึ่งบางคนเขาก็เราพูดภาษาจีนอะเราพูดเหมือนคาราโอเกะภาษาอังกฤษอะเออคือบางทีเขาฟังเราไม่รู้เรื่องอะ
จีนใช เออเออเออ ใช่ใช่
เออก็คือยื่นให้เขาดูเลยแล้วก็จิ้มว่าแบบเออเราจะไปที่นี่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งมันจะง่ายกว่านะครับผม
อืม
ก็อย่าลืมนะครับไปโรงแรมไหนนะครับก็โบชัวเข้ามาด้วยนะครับ
ใช่
ดีมากและข้อ5นะครับข้อสุดท้ายนะครับผม ก็คือก่อนจะเดินทางไปเมืองจีนนะครับผมอันนี้ก็
ครับ
เวลาจะไปไหนนะครับที่นี่นะครับเขาส่วนใหญ่จะเดินทางกันด้วยรถทัวร์รถไฟนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะฮะแล้วก็ไม่ยากเกินไปนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยจองตั๋วรถไฟตอนที่อยู่ในเมืองไทยเลยนะ
จองล่วงหน้าไปเลย
ใช่จองล่วงหน้าไปเลยแล้วก็มันก็ไปย้ำกับข้อที่ผมบอกว่าทำเวลาเตรียมเวลาไว้นั่นแหละก็คือสมมุติเราจะไปไหนเนี่ยแล้วก็ต้องเผื่อเวลาไว้แล้วพอไปถึงหน้าสถานีเนี่ย แล้วก็อาจจะถึงก่อนสักชั่วโมงก็ดีนะ แล้วก็จะ ตั๋วที่เราซื้อมาเนี่ยก็รอขึ้นได้เลยเพราะว่าถ้าเราไปซื้อหน้างานเนี่ยสมมุติเรา อย่างเหตุการณ์ที่ผมเพิ่งประสบพบเจอมานะครับก็คือกะว่าไปซื้อหน้างานนะไม่ได้จองจากไทยไปนะ
อืม
ก็คือต้องไปรอ
รอขึ้นรถ
อืม
อืม5 ชั่วโมงแต่ตอนซื้อตั๋วนี่ก็ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงได้มั้งรอต่อคิวอ่ะ
ใช่คือเหมือนกับว่าพอเราไม่ได้ซื้อไปเนี่ยคือทุกคนน่ะใครๆมันก็อยากจะขึ้นรอบที่มันใกล้ใกล้เวลานั้นที่สุดไง
อืม
แล้วกลายเป็นว่าไอ้พวกรอบพวกนั้นมันก็จะแบบ
เต็ม
เต็มเต็มเต็มแล้วก็มันลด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 เรื่อยๆจนแบบ จนมันไกลมากอ่ะคือผมไปถึงสถานีประมาณบ่ายโมงเนี่ย ผมได้รอบที่จะไปเฉิงตูเนี่ยประมาณ 5 โมงหรือ6
อ่า
โมงอ่ะ ซึ่งรอนานมากนะครับ5
ใช่
ชั่วโมงเนี่ยไม่รู้ทำอะไรนะเดินวนไปวนมาในสถานีจะไปข้างนอกก็ไม่กล้าไปกลัวกลับมาไม่ได้กลัวหลงอีก
ของก็เยอะไง
มันเลยกลายเป็นว่าเป็นเสียเวลาทั้งวันน่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับผมสู้เราแบบจองจากเมืองไทยไปแล้วไปถึง เราก็นั่งไปเลยดีกว่าอืม
คือจองจากเมืองไทยมันก็เหมือนเขาเรียกอะไรมันก็ตัดปัญหา อีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้ที่ต่อแถวซื้อตั๋วอะ
อืม
คือส่วนใหญ่จะพูดอังกฤษไม่ได้อะแทบจะไม่ได้เลยแล้วก็ล่าสุดที่เราเจอก็คือแบบไล่ไล่ไล่เราแล้วก็แบบ
ใช่ ใช่
no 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 แล้วก็แบบไล่ไล่
อืม
คือก็ไล่กูไปไหนวะ
อืมก็
อะไรอย่างเงี้ยจนเราต้องสังเกตเองว่าอันไหนที่แบบ น่าจะพอพูดได้
อืม
เออเหมือนมันจะมีป้ายเป็นแบบคนพิการเนาะที่เราไปอ่ะเออ
ใช่ใช่
เราก็เลยเข้าช่องนั้นอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าไอ้พิการเนี่ยเราอาจจะฟังว่าแบบเฮ้ยเขาช่องคนพิการเนี่ยนะมึงก็มือขาดีนี่แต่อย่างเราเนี่ยเขาก็มองว่าพิการทางภาษานะครับก็คือเราพูดจีนไม่ได้อะไรเงี้ยนะเขาก็
ใช่ ใช่
เหมือนก็คิดว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยก็อาจจะเขาก็จะช่วยเหลือเราอะนะ
อืมอืม
แล้วก็บอกก่อนนะครับว่าอย่างเมืองใหญ่ๆเนี่ย ผมไปประเทศจีนมา3เมืองแล้วนะครับผมที่เป็นเมืองใหญ่ๆนะมีฉางซา มีคุนหมิง
อืม
แล้วก็มีฉงชิ่งเนี่ยคุนหมิงกับฉางซาเนี่ยมันเป็นเมืองอาจจะไม่ใหญ่มากพอผมมาฉงชิ่งเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบคนมันเยอะมากไอ้เรื่องพวกนี้เรื่องต่อแถวมันไม่ควรจะมาเสียเวลานานไงและยิ่งต่อแถวแล้วเจอคนเยอะๆเนี่ยมันมีการแซงคิวกันเนี่ย
อืม
ยิ่งทำให้รู้สึกว่ามันหงุดหงิดนะ
แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องที่เสียเวลาก็คือพวกตรวจกระเป๋าอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่
เออเพราะว่าที่จีนนี่คือตรวจเข้มมาก
อืม
ไม่ว่าจะสถานีรถใต้ดินรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงรถบัสคือสแกนทุกจุดอ่ะเออคือกินน้ำถือน้ำขวดอะไรนี่ไม่ได้นะต้องดื่มให้ต้องดื่มโชว์ตลอดอะไรเงี้ย
ตัวทุกที่อ่ะ อืม อืมใช่
เออ ก็นั่นแหละก็คือต้องเผื่อเวลาด้วยเพราะว่าเวลาจะสแกนกระเป๋าอะคนจีนก็จะแบบไปแบบเบียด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 กันกูจะสแกนกูจะรีบไปเอาข้างหน้าคือมันก็จะเสียเวลาประมาณนึงอะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่ใช่
ถึงเขาจะมีแบบ อย่างสถานี รถไฟสถานีแบบความรถไฟความเร็วสูงอะคือเขามีเครื่องสแกนเยอะมากนะแต่คนมันก็เยอะมากซึ่งมันก็ต้องต่อคิวนานมากอะเออ
อืม อืม ใช่ อืม ซึ่งทั้ง5ข้อนี้นะที่ผมกล่าวมานะครับก็มีความสัมพันธ์แล้วก็มีความสำคัญหมดเลยนะครับผมก็ก่อนจะไปเที่ยวจีนเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆเตรียมตัวไปนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่จะ เสียเงินเยอะเลยนะแล้วก็เตรียมตัวง่ายมากด้วย ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆนะครับเที่ยวจีนกันอย่างมีความสุขและสนุกสนานนะครับผมมันเป็นประเทศที่ดีจริงๆนะ
อืม
ผมถึงได้ไปทั้ง3รอบแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ต้องกลัวนะครับว่าแบบคนจีนจะเป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะครับว่าจะต้องแบบ เจอแบบไอ้คนนิสัยไม่ดีบ้านเมืองสกปรกนู่นนี่นั่นคือมันก็ จริงๆก็ต้องขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันก็แล้วแต่คนนะ ผมไปมา3รอบเนี่ยจีนเนี่ยก็มีบ้างที่เจอคนไม่ดีแต่ก็เจอคนดีบ้าง มันก็เหมือนบ้านเรานะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับก็ลองไปเที่ยวกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินเขานะครับผม และเพื่อนๆที่ไปเที่ยวต่างประเทศมานะครับแล้วก็ประทับใจอะไรนะครับแล้วอยากให้ผมไปบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับถ้ามีตังค์นะครับผมก็จะไปเที่ยวแล้วก็มารีวิวเพื่อนฟังนะครับผม
ค่ะ
และถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิป vlog หรือให้ความรู้ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ
ครับ
ส่วนคลิปนี้นะผมโอมครับ
ป้ายค่ะ
ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่ ใช่เราต้องมาซื้อก่อนเรามีบทเรียนแล้วว่าคุณจะไม่รอ5 ชั่วโมงแล้ว
<laughs> ว้าย
แย่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันตรายมากใจเย็น
ไม่ต้องถ่าย
โอ้
อ๋อ